นี่เราก็จำเป็นที่ต้องหามาตรการที่เหมาะสม และเราได้มีการพิจารณาร่วมกันในคนร.และครม.แล้ว พวกเราทุกคนตัดสินใจว่าเราจะเลือกหนทางแบบที่3นะครับ
ถามว่าฝ่ายค้านหยุดโจมตีไหมเขาก็ไม่หยุดโจมตีเขาก็ถล่มเละเหมือนกัน คุณจะฟื้นฟูคุณจะล้มละลายคุณจะอุ้มเขาก็โจมตีคุณจริงหรือไม่จริง กลับมาที่เดิม ตอนนี้วัวพลักหนักกว่าเดิมด้วยซ้ำไปถ้าทำตอนแรก 50,000 ล้านตอนนี้ลามต้องเอาเงินมาจ่ายค่าตัวอีกแสนล้านทำไง นะ ไม่เป็นไรฮะ ไปเรื่อยๆดูเกมนี้ไปเรื่อยทั้งที่การบินไทยมันเรื่องเล็กมากโควิด -19 โคตรใหญ่เลย เดิมตามหลักยุทธการไวรัสพินาศประชาชนพ้นภัยมา โควิด -19 ที่ว่ายากเป็นเรื่องเล็กๆจนทั่วโลกชมเชยการบินไทยแม่งมาโอ้โหปลาหมอตายน้ำตื้น ถ้าเดินตามหลักยุทธการรักคุณเข้าฟ้าสถานการณ์จะไม่เป็นแบบนี้ เพราะมองการเมืองแค่ตามองเห็นขาดความลึกซึ้ง ทางการเมืองการปกครองและยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองการบินไทยจึงเป็นเช่นนี้ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศวันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจฮะประเด็นที่น่าสนใจคงนี้ไม่พ้นเรื่องของการบินไทย การบินไทยหลังจากที่ผมเคยเรียนท่านผู้ชมแล้วก็เรียนหุ้นส่วนนะฮะว่ามีปัญหา นะฮะแล้วก็ตอนนี้เดินมาถูกทางเพียงครึ่งทางเท่านั้น แต่หลักที่กำลังเดินอยู่นั้นกำลังจะสร้างปัญหาให้กับการบินไทยนะครับปรากฏว่าสิ่งที่ตามมาก็เป็นอย่างที่ผมว่าแต่ผมเรียนไว้ออกทะเลไปมหาสมุทร การบินไทยกำลังช็อตเลย นะครับหลังจากที่รัฐบาลพลเอกประยุทธ์ นะครับได้ตัดสินใจที่พลเอกประยุทธ์บอกเองนะไปฟังอีกครั้งหนึ่งนะฮะที่พลเอกประยุทธ์บอกเองว่าผมตัดสินใจแล้วเนี่ยอีกครั้งหนึ่ง
วันนี้ผมขอแจ้งให้ทราบถึงการตัดสินใจในเรื่องของการบินไทยนะครับ มันเป็นการตัดสินใจที่ยากลำบากนะครับแต่ทั้งนี้ก็เป็นการตัดสินใจที่ผมรู้ว่าเราจะช่วยกันรักษาผลประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนทุกคนได้อย่างไรนะครับ ในส่วนของปัญหาในเรื่องนี้ทุกคนทราบดีอยู่แล้วนะครับในเรื่องของการที่มีหนี้สินต่างๆมากพอสมควรในขณะนี้นะครับ เพราะฉะนั้นมันมีอยู่3ทางเลือกโดยกันคือหาเงินให้การบินไทย ดำเนินการต่อไปนะครับอันที่2คือ ปล่อยให้เข้าสู่สถานการณ์ล้มละลายและ3เข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูของศาล นะครับที่ผ่านมาอาจจะมีปัญหาการฟื้นฟูไม่ได้ประสิทธิภาพมากนัก เพราะมีข้อกฎหมายอยู่หลายประการด้วยกันโดยเฉพาะยิ่งพรบแรงงานและพรบรัฐวิสาหกิจนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็จำเป็นที่ต้องหามาตรการที่เหมาะสม และเราได้มีการพิจารณาร่วมกันในคนร.และครม.แล้ว พวกเราทุกคนตัดสินใจว่าเราจะเลือกหนทางปฏิบัติที่3นะครับซึ่งเป็นหนทางปฏิบัติที่ดีที่สุด และจะต้องมีขั้นตอนในการดำเนินการอีกหลายขั้นตอนต่อไป เพื่อจะแก้ปัญหาภายในขององค์กรนะครับและในเรื่องของการ ประกอบการต่อไปนะครับเพื่อให้ฟื้นฟูขึ้นมา อย่างที่พวกเราทุกคนวาดหวังไว้นะครับ
หลังจากที่พลเอกประยุทธ์ประกาศตัดสินใจสิ่งที่ตามมาคืออะไรฮะการบินไทยก็หลุดพ้นจากการเป็นรัฐวิสาหกิจ โรงพยาบาลของรัฐ นะครับขออภัยฮะโรงพยาบาลเอกชนที่เคยรักษาการบินไทยอย่างน้อย4แห่งปฏิเสธที่จะรักษาเจ้าที่ของการบินไทย นะครับเกรดของการบินไทยถูกลดลงจาก A มาเป็น DD พอเข้าสู่กระบวนการฟ้องในเรื่องของศาลล้มละลายเข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูปุ๊บ การบินไทยตกอยู่ในระดับ D D D จาก B B B เป็น D D D ทันที นะครับขณะที่วิษณุเครืองาม นะครับรองนายกรัฐมนตรีซึ่งเป็นประธานเป็นซุปเปอร์บอร์ดเนี่ยนะครับเขาบอกว่าหลังจากที่ยื่นศาลล้มละลายรับคำร้องฟื้นฟูการบินไทยชี้ต่อไปเจอศึกสองด้านทั้งการฟื้นฟูและ การประกอบกิจการตามปกติ นะครับก็สร้างปัญหาขึ้นนะสิ่งที่ตามมาอีกนะของการบินไทยพอประกาศบอร์ดใหม่ซึ่งมีปิยวัฒน์ ปิยะสวัสดิ์นะแล้วก็คนอื่นก็เป็นคนใกล้ชิดเป็นอดีตรัฐมนตรีขึ้นมาควบคุมโน่นนี่นั่นสิ่งที่ตามมาก็ ไพรินทร์ชูโชติถาวร พอตั้งบอร์ดขึ้นปุ๊บคนนี้ก็ได้ยื่นเป็นบอร์ดประกาศลาออก พ้นบอร์ดการบินไทยทันทีวันผิดกฎหมายปปช.หลังพ้นตำแหน่งรัฐมนตรี ช่วยคมนาคม ไม่ถึง2ปี <laughs> เห็นไหมเช้งเลย <laughs> มันน่าเหลือเชื่อไหมทีนี้ผมเรียนไว้ยังไม่พอนะ การบินไทยอ่ะ ตอนนี้ก็ช็อตอ่ะไม่ใช่ช็อกอ่ะช็อตหนัก ปรากฏว่ามีคนจองตั๋วการบินไทยมาแล้วเนี่ย นะฮะ หลายหมื่นเที่ยวบิน เป็นเงินมูลค่านับแสนล้านบาท พอรัฐบาลประกาศฟ้องศาลล้มละลายปุ๊บ ถูกลดเกรดไม่พอต้องเจอทั้งศาลทั้งเจอทั้งการบริหารที่ วิษณุบอก นะครับ คนแห่กันไป แห่กันไปทำอะไร แห่กันไป นะครับเพื่อที่จะขอเงินคืนค่าตั๋วจากการบินไทยเป็นแสนล้านการบินไทยไม่มีให้รัฐบาลไม่มีให้ ผมเคยเรียนหุ้นส่วนไว้ตั้งแต่แรก ว่า ยังไงยังไงตั้งบอร์ดเนี่ย มันก็ต้องให้ กระทรวงการคลังเป็นคนตั้งเพราะเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ นะครับปรากฏว่าผู้ถือหุ้นเพิ่มเติมที่อยู่ที่ 49.9 ก็เป็นธนาคารออมสินก็ของรัฐบาลนั่นนะยังไงหนีไม่พ้นความรับผิดชอบ นะครับและผมเรียนไว้ว่าเดี๋ยวมีปัญหาแน่เป็นไงฮะ <laughs> เป็นอย่างที่ผมเรียนไว้ไหมผมบอกว่ามาผิดทาง นะแล้วจะสร้างปัญหาระยะยาว ตอนนี้ นะครับ พี่ถาวรเสเนียมก็ออกมายอมรับว่าไม่รู้การบินไทยจะสามารถฟื้นฟูได้หรือเปล่าฟื้นฟูไม่ได้ก็ล้มละลาย ไปเปรียบเทียบกับสายการบินอื่นๆเช่น สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์หรือดูไบขาดทุนไป 1.7 แสนล้านเขาใช้วิธีการแก้ปัญหาด้วยการอุ้มแล้วก็ลดพนักงานลง 6,000 คนในฝรั่งเศสขาดทุนไป 3.7 แสนล้านบาทเขาใช้วิธีการอุ้มทั้งหมดเพราะเป็นสายการบินแห่งชาติ ไอ้พวกต่อต้านเนี่ยไม่ใช้ปัญญา ไม่เห็นกรอบสโคปโดยรวมทั่วโลกกำลังมีปัญหา เรื่องสายการบิน ไปเรียนแบบญี่ปุ่น ไปเรียนแบบสหรัฐอเมริกาต้องใช้กฎหมายการฟื้นฟูโดยไม่ศึกษาเรื่องผลกระทบตามมาในเชิงยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองทั้งเศรษฐกิจสังคมและการเมืองโดยเฉพาะเรื่องภาพลักษณ์ เป็นไง เป็นอย่างที่ผมเรียนไว้ไหมไม่ได้ซ้ำเติมนะ แต่บอกแล้วว่าจะออกทะเลและจะไปมหาสมุทรตอนนี้ไปแล้วออกทะเลไปแล้ว กระบวนการของศาล นะครับศาลรับคำร้องเรียบร้อยก็นัดไต่สวนมูลฟ้องพอนัดไต่สวนมูลฟ้องศาลจะรับมูลฟ้องและเข้าสู่กระบวนการไกล่เกลี่ย นะครับสุดท้ายก็ต้องให้เจ้าหนี้นะครับเข้ามาทำอะไรนะครับก็ต้องให้เจ้าหนี้มาร่วมเป็นบอร์ดในการบริหาร หนีไม่พ้นนะบางคนบอกว่ามันจะต้องพ้นมือจากนักการเมืองจะไปพ้นมือนักการเมืองได้ไง ก็กระทรวงการคลังถือหุ้นใหญ่ บอกต้องพ้นมือทหารอันนี้อยู่ที่รัฐบาลละ ยังไงก็ไม่พ้นรัฐบาลยังไงก็หนีไม่พ้นสุดท้ายที่ปลายทางที่ผมเรียนนั้นยังอยู่ที่พลเอกประยุทธ์อยู่ดีจะเอาใครมานั่ง สุดท้ายก็เป็นอย่างที่ผมเรียนไว้กับวิษณุเครืองามเป็นซุปเปอร์บอร์ดรองลงมาก็เป็นบอร์ด4คน5คน นะสุดท้ายมาเข้าสู่กระบวนการศาลเจ้าหนี้ก็ต้องขอให้เอาคนของตัวเองมาเป็นบอร์ดด้วย แล้วก็มาดูแผนฟื้นฟูก็มันก็แค่นั้นแต่สิ่งที่คุณซื้อไม่ได้สำหรับการบินไทยคือความน่าเชื่อถือ ที่สร้างมาทั้งหมด60 ปี ที่ก่อตั้งโดยจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์เมื่อปี 2502 ที่มีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่ 9 เป็นคนเปิดการบินไทยและสมเด็จพระราชินีนาถเป็นคนเปิด การบินไทย สิ่งเหล่านี้ทำมาตลอด 60 ปีคุณซื้อมันไม่ได้และหลักที่เดินกำลังทำลายการบินไทยจำคำผมไว้นะกำลังทำลายการบินไทย ตอนนี้ถอนก็ถอนไม่ได้ต้องเดินมาผมบอก go so big นะจะไปใช้หลักกฎหมายคุณจะเจอ social sanction หรือการต่อต้านทางสังคมทั้งปัจจัยภายนอกและปัจจัยภายใน จริงอย่างที่ผมเรียนไว้ไหม เครดิตความน่าเชื่อถือของการบินไทยลดลงลดลงเรื่อยๆปรากฏว่าสหกรณ์การบินไทยมีคนแห่ไปถอนเงินพนักงานใครที่ฝากเงินไว้แห่ไปถอนเงิน แต่เรื่องหุ้นการบินไทยมันควรจะตกลงผมบอกไม่ตกมันจะขึ้น ขึ้นจริงอย่างที่ผมเรียนไว้ไหม คือบางเรื่องเนี่ยมันสลับซับซ้อนนะไอ้สิ่งที่มันควรจะลงมันกลับขึ้นสิ่งที่ควรจะขึ้นมันกลับลงนะงงไหม นะสิ่งเหล่านี้เรียกว่ายุทธศาสตร์การเมืองการปกครอง ในสถานการณ์วิกฤต เรื่องการบินไทยผมย้ำเป็นเรื่องเล็กๆเล็กๆเลยไม่ใช่เรื่องใหญ่ นะครับ ถ้าไม่แก้อย่างถูกระบบมันก็จะเป็นแบบนี้ โชคดีนะ โควิด -19 ทำมาถูกทางนะถ้าทำผิดเหมือนการบินไทย หมอเขาประเมินไว้ จะมีคนติดเชื้อโควิด -19 ถึง 400,000 คนในประเทศไทย เรื่องของการบินไทยเป็นตัวแบบหรือตัวอย่างให้คนไทยควรจะรู้ นักการเมือง โดยเฉพาะฝ่ายค้านบอกว่าให้ขายทิ้งการบินไทยปล่อยให้ล้มละลาย มีคนบอกว่าให้เอาหุ้นการบินไทยไปให้เจ้าสัวให้หมดให้เจ้าสัวทำการครอบครองเราไม่ต้องการสายการบินแห่งชาติ อีกต่อไป นะครับ ประการต่อมาสิ่งที่ตามมาก็คือว่า เขาไม่ต้องการที่จะให้เงินอุ้ม การบินไทยอ้างว่าเป็นภาษีของประชาชน แบบนี้เป็นไง ซึ่งสิ่งที่ตามมาคืออะไรใช่ไหมฮะพอเปิดปุ๊บ สิ่งที่จะได้รับผลกระทบคือภาพลักษณ์เรื่องของการลงทุนและการท่องเที่ยวคอยดูเพราะอะไรมันเป็นรายได้หลักของประเทศไทยคิดกันหรือเปล่า เวลามองอะไรต้องมองให้รอบด้านและผมเรียนไว้ว่าเรื่องของสายการบินจะกระทบไปทั่วโลกในช่วงโควิด -19 ตอนนี้จริงที่ผมเรียนไว้ไหม กระทบทั่วโลกเลย มันเห็นชั้นความคิดของนักบริหารประเทศว่าเขามีชั้นความคิดระดับไหนเขามองการบริหารระยะสั้นระยะกลางระยะยาวออกหรือเปล่าเขาแบ่งปัจจัยภายนอกปัจจัยภายในออกไหมถ้าเขาแบ่งไม่ออกก็เป็นอย่างที่เห็น นะครับผมเรียนแล้วว่ามันจะเป็นแบบนี้แล้วมันก็จะเป็นและมันจะเป็นหนักขึ้นเรื่อยๆนักลงทุนที่บอกอยากจะมาลงทุนประเทศไทยแม่งสายการบินประเทศของตัวเองยังเอาตัวไม่รอด ใครก็อยากมาลงทุนกับคุณ มันสะท้อนเห็นความล้มเหลว บอกไม่เป็นไรขึ้นศาลล้มละลายเพื่อทำการฟื้นฟู นะฮะไม่ต้องการให้ล้มละลายทันทีต้องการให้ฟื้นฟู เข้าสู่เกมเสี่ยง ผมบอกแต่แรกเลยว่า แค่ออกพันธบัตรให้การบินไทยกู้ยืม นะครับแล้วกระทรวงการคลังค้ำประกัน แค่นี้เกมเดินต่อได้และการบินไทยจะฟื้นก็ปรับ brainstorm นะเอาผู้บริหารเอารัฐบาลมานะฮะเอาบอร์ดของการบินไทยมาเอาในส่วนของพนักงานมาทุกภาคส่วนมาร่วมกันบริหารมันจะเกิดการขับเคลื่อนเป็นองค์กรและกระชับองค์กร ตัดแขนตัดขาเพื่อรักษาชีวิตก็หลักมีแค่นี้ง่ายๆแต่ปรากฏว่าเข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูไปดูแบบญี่ปุ่นไปดูแบบสหรัฐอเมริกา เอาเถอะหมดรัฐบาลพลเอกประยุทธ์การบินไทยก็ไปฟื้นและพลเอกประยุทธ์จะถูกตราหน้าว่าทำให้การบินไทยล้มละลายคอยดู เดินเกมแบบนี้ คอยดูนะฮะ จะเห็นตอนจะเกิดขึ้น ทุกอย่างจะกระจ่างชัดขึ้นตอนไหนทราบไหมฮะ จะกระจ่างชัดเมื่อเกิดการเลือกตั้งอีกครั้งหนึ่งจะถูกหยิบยกเรื่องนี้มาเห็นถึงความล้มเหลวของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ และท่านจะรู้ทันทีว่า ท่านแก้ปัญหาไม่ได้ จะเป็นประเด็นในการโจมตีว่าเห็นไหมการบินไทยยังแก้ไม่ได้เลย ซึ่งผมเรียนแล้วผมไม่เรียนผมบอกแล้ว แต่ท่านก็จะพาออกทะเลท่านตัดสินใจเองตัดสินใจเองก็ดีแล้วไง up to you ช่วยไม่ได้ นะไม่ได้ซ้ำเติมนะ บางคนบอกแหมไปซ้ำเติมเขาไม่ได้ซ้ำเติมแต่ผมพูดความจริงเพราะนี่คือผลประโยชน์ของประเทศชาติ ไม่รู้ว่าไปอย่างไปเป็นผู้นำตามสถานการณ์แก้ไขปัญหาตามสถานการณ์แต่ขาดซึ่งวิสัยทัศน์การเป็นผู้นำเชิงปฏิรูป ไม่รู้จักคำว่า reform revolution แต่มองเพียงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเอาอารมณ์เอาคนว่าเอาคนส่วนใหญ่ว่าไม่อยากอุ้มจะต้องอย่างนั้นอย่างนี้ แต่ไม่มียุทธวิธีที่แผงไม่เหมือนที่อื่น ก็ดันไปยึดของญี่ปุ่นยึดของสหรัฐอเมริกาก็ไปอยู่ญี่ปุ่นไปอยู่สหรัฐอเมริกาเป็นนายกญี่ปุ่นไปเลย นะ เห็นไหมฮะผมต้องบอกว่ามันจะส่งผลกระทบเป็นไง จริงไหม ความเชื่อมั่น สายการบินระดับโลกเขาลดความน่าเชื่อถือของการบินไทยลงจาก A เป็น BB พอเข้าสู่ศาลปุ๊บเป็น DDD ทันที พอเป็นแบบนี้ปุ๊บคนก็แห่ไปเอาเงินคืนจากการบินไทยคำถามคือเอาเงินมาจากไหนคืนเขา เอาเงินมาจากไหน สุดท้ายคุณก็กลับมาเล่นที่เดิมจะไม่เล่นเกมเดิม100,000 ล้านอย่างที่ผมบอกถ้าคุณทำ100,000 ล้านตอนนั้นจะไม่มี100,000 ล้านที่คุณต้องจ่ายตั๋วคืนวันนี้อีกเลย กลัวเครื่องบินถูกยึดโอ้ยคิดได้ไงว่ากลัวเครื่องบินถูกยึด ไอ้เจ้าหนี้มันอยากจะได้เงิน ยึดไปแล่ คนเหนือยึดไปเลย ยึดไปแล้วเสร็จแล้วทำไงมันจะได้เงินคืนเหรอมันก็ไม่ได้เงินคืน มันไม่ยึดหรอกมันก็รู้มันเป็นทั่วโลกมันก็ต้องใช้ทฤษฎีการเจรจาการต่อรองตามหลักทฤษฎีเกมจูรี่ เจรจานี่ผ่อนชำระไปดิ นะหรือจะมีวิธีอย่างอื่นมันอยู่ที่วิสัยทัศน์ของผู้นำบอกว่าโอ๊ยคุ้มครองแล้วเขาจะไม่ได้ยึดเครื่องบินคิดได้ไงวะ ผมถามในฐานะประชาชนคนธรรมดาไม่มีเกียรติไม่มีศักดิ์ศรีไม่มีราคาไม่มียศไม่มีตำแหน่งแต่เป็นคนเสียภาษีให้พวกคุณไปทำงานถามว่าคิดได้ยังไงวะ คิดได้ยังไงเนี่ย ฮะบอกว่าเขาจะยึดเครื่องบิน นะ ยึดเครื่องบินเสร็จการบินไทยก็มีเครื่องบินสินะ ถามผมแน่จริงยึดดิ แอร์บัสยึดเลย ยึดเลยแล้วคุณก็จะไม่ได้เงินจากการบินไทยยึดเลย แอร์บัสจะยึดไหม ผมเป็นแอร์บัสผมต้องยื่น notice เพราะอะไรทำไมผมต้องยื่น notice เพราะ มันเป็นสิทธิที่ผมจะได้รับ คุณจะจ่ายเท่าไหร่อะไรยังไงคุณก็ว่ามา คุณจะเลื่อนคุณก็ว่ามาเป็นเรื่องของการต่อรองระหว่างเจ้าหนี้กับลูกหนี้ พอโยนเรื่องนี้บนศาล บางคนก็บอกว่าเฮ้ยตอนนี้เขาอาจจะไปฟ้องศาลสหรัฐอเมริกาหรือฟ้องศาลโลกได้ไหมได้ เห็นไหมคิดเรื่องนี้ป่ะ คิดเรื่องนี้ป่ะ คือของง่ายๆอ่ะมันเป็นหลักการบริหารง่ายๆอ่ะ ดันทะลึ่งเอาข้อกฎหมายมาวางคืออะไรก็แล้วแต่ถ้าไปใช้หลักกฎหมายคือไม่ใช้หลักรัฐศาสตร์ไม่ใช้หลักเศรษฐศาสตร์แต่ไปใช้หลักนิติศาสตร์ทันทีปุ๊บก็เป็นอย่างที่เห็นไง นี่คือความผิดพลาดส่วนหนึ่งอันไหนดีผมบอกว่าดีอันไหนถูกผมบอกว่าถูกอันไหนผิดผมบอกว่าผิดและผมคอยดูผมบอกไงคอยดูปรากฏการณ์ตามมา แค่นี้พอหรือยังสำหรับการบินไทยยังไม่พอจะหนักกว่านี้ปรากฏการณ์จะส่งผลกระทบต่อการท่องเที่ยวและเศรษฐกิจทันทีเลยท่านผู้ชมคอยดูนะ คนที่จะไปซื้อตั๋วการบินไทยเขาจะกลัว จะโดนเหมือน100,000 ล้านณปัจจุบันประเด็นปัจจุบันคือ100,000 ล้านจะเอาคืนยังไง ผู้บริหารสตาร์ทปุ๊บ ลาออกแล้วอ่ะตั้งไป 4-5 คนลาออกแล้วโอเคบอกว่าคนเก่งแต่ก็คนใกล้ชิดของพลเอกประยุทธ์อ่ะ บางคนถามว่าคนเก่งโน่นนี่นั่นนี่มันก็คนใกล้ชิดพลเอกประยุทธ์เขาเอาแค่นั้นนะเขาไม่เอามากกว่านั้นหรอกก็เป็นจริงที่ผมเรียนไว้ไหม วิษณุเครืองามเป็นประธานพอถูกโจมตีหนักๆก็เป็นสู้บอกโอ้ไม่ใช่สู้บอร์ดสั่งไม่ได้โน่นนี่นั่น ไม่สามารถแทรกแซงได้แล้วตั้งมาทำไมถ้าแทรกแซงไม่ได้อะ ตั้งบอร์ดมาทำไม สุดท้ายก็โดน ถามว่าฝ่ายค้านหยุดโจมตีไหมเขาก็ไม่หยุดโจมตีเขาก็ถล่มเละเหมือนกัน คุณจะฟื้นฟูคุณจะล้มละลายคุณจะอุ้มเขาก็โจมตีคุณจริงหรือไม่จริง กลับมาที่เดิม ตอนนี้วัวพลักหนักกว่าเดิมด้วยซ้ำไปถ้าทำตอนแรก 50,000 ล้านตอนนี้ลามต้องเอาเงินมาจ่ายค่าตัวอีก100,000 ล้านทำไง นะ ไม่เป็นไรฮะ ไปเรื่อยๆดูเกมนี้ไปเรื่อยทั้งที่การบินไทยมันเรื่องเล็กมากโควิด -19 โคตรใหญ่เลย เดิมตามหลักยุทธการไวรัสพินาศประชาชนพ้นภัยมา โควิด -19 ที่ว่ายากเป็นเรื่องเล็กๆจนทั่วโลกชมเชยการบินไทยแม่งมาโอ้โหปลาหมอตายน้ำตื้น ถ้าเดินตามหลักยุทธการรักคุณเข้าฟ้าสถานการณ์จะไม่เป็นแบบนี้ เพราะมองการเมืองแค่ตามองเห็นขาดความลึกซึ้ง ทางการเมืองการปกครองและยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองการบินไทยจึงเป็นเช่นนี้ เจรจาได้ ก็ไม่จบเจรจาไม่ได้ก็ไม่จบและมันจะลากยาวไปจนถึงการเลือกตั้ง ในครั้งต่อไปที่จะเกิดขึ้น ซึ่งพลเอกประยุทธ์และครอบครัวจะโดนถล่มอย่างหนักเพราะจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ ผู้ยึดอำนาจประเทศไทยสร้างการบินไทยและมันเสี่ยงที่จะล้มในรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์อย่างที่ไม่ควรจะเกิด นี่เรียนท่านผู้ชมทราบ สิ่งเหล่านี้คือความจริงนะที่ยึดประโยชน์ของชาติศาสนา พระมหากษัตริย์และประชาชน นะครับ ผมไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับการบินไทยไม่ได้ประโยชน์อะไรกับการบินไทยเลย ไม่รู้จักเจ้าที่การบินไทยเป็นกรณีพิเศษบอร์ดแบกและไม่รู้จักสักคนนะแต่ผมดูหลักการบริหาร หลักการบริหารแบบนี้ถูกแบบนี้ไม่ถูกถ้าผมบอกผิด หุ้นส่วนที่อยู่ด้วยกันมานานช่วยเหลือสนับสนุนเป็นหนึ่งเป็นเดียวกันมาโดยตลอดหลายปีจะรู้ว่าตั้งปีผมทำมาเนี่ย จะรู้ว่าผมบอกว่าผิดคอยดูเจ๊ง ทำไมอ่ะอวดรู้อ่ะคิดไปเองอ่ะไม่ใช่ ยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองมันมีหลัก มีหลักในการเดิน มีหลักในการคิด มันมีตัวแบบมันมีตัวอย่างมันมีทฤษฎีและมาสามารถพิสูจน์ได้เป็นอะไรวิทยาศาสตร์ น้อยคนนะ ที่จะได้เรียนเรื่องของ ยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองในสถานการณ์วิกฤตที่ใช้ในการกู้องค์การและองค์กรมันน้อยไง ถ้าเดินถูกก็ได้เดินไม่ถูกก็เจ๊งอย่างที่เห็นเนี่ย นะก็ไม่เป็นไรนะก็เป็นกำลังใจให้กันผมเรียนให้ทราบมันผิดไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ผิดไปเรื่อยๆ นะครับปัญหาที่เกิดขึ้นมันไม่ได้เป็นตระกูลที่ต้องรับผิดชอบไม่ใช่ตระกูลเจียมกิจวัฒนาแต่มันเป็นตระกูลจันโอชาที่ต้องรับผิดชอบผมสงสารเขาสงสารท่านพลเอกประยุทธ์ที่ท่านตัดสินใจพลาด นะครับและผมเรียนย้ำว่าตัดสินใจพลาดครั้งนี้พลาดหมากเดียวล้มทั้งกระดานเป็นไงเห็นหรือยัง เข้าใจหรือยังความลึกซึ้งทางการเมืองยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองพลาดหมากเดียวมันไปล้มทั้งกระดานเลย เห็นไหมมันกำลังจะส่งต่อไปมันจะส่งผลกระทบทางเศรษฐกิจและมันจะส่งกระทบทางสังคมและก็การเมืองตอนนี้สังคมมันกำลัง เกิดการต่อต้านทางสังคมกับการบินไทยเขาเรียกว่า social sanction หรือการต่อต้านทางสังคม เห็นไหมมันเกิดขึ้นพอเกิดการต่อต้านทางสังคมคนก็เลยไปแห่ถอนเงิน เครดิตความน่าเชื่อถือมันถูกลดลง คำถามคือเอาเงินไปคืนมาจากให้เขาที่ไหนเอาเงินมาคืนเนี่ยเป็นแสนล้าน นะก็กลับมาที่เดิมถ้าตอนนั้นทำ 50,000 ล้านคุณก็ไม่ต้องเสีย100,000 ล้าน จริงไหม ฮะคนก็ไม่ต้องไปแห่เงินออกจากสหกรณ์การบินไทยก็ต้องไม่ออกจากสหภาพ ก็ยังไม่เป็นยังไม่ออกจากรัฐวิสาหกิจ การบินไทยก็ไม่ถูกลดเครดิต มันก็แค่เป็นการ brainstorm หรือการระดมความคิดแล้วก็เจรจากับ เจ้าหนี้แค่นั้นเอง ไม่เห็นมีอะไรยากเลยเรื่องง่ายๆอ่ะ เรื่องง่ายๆมากเลยการบินไทยโคตรง่ายเลย เรื่องขี้หมาพูดเดี๋ยวหรอกการบินไทยเรื่องขี้หมาเลย แต่เดินผิดปุ๊บออกทะเลไปมหาสมุทร วันแรกที่รับโดนลดเกรดพอประกาศว่าจะเข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูโดนลดเกรด ฟ้องศาลศาลรับลดเกรดไปเลย เห็นไหม นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นสำหรับการบินไทยแล้วก็เป็นบทเรียนนะสำนักบริหาร แล้วก็เป็นบทเรียนสำหรับประชาชนนะที่ต้องการต่อต้าน ปัจจุบันสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะครับขาดทุน 1.7 แสนล้านเขาใช้วิธีการอุ้มแล้วลดพนักงาน ในเยอรมนีเขาใช้วิธีการอุ้มขาดทุน 3.7 แสนล้านเขาใช้วิธีการอุ้ม แล้วพัฒนาองค์กร แต่ไทย ใช้กระบวนการเข้าสู่ตามกฎหมายเลียนแบบญี่ปุ่นเลียนแบบสหรัฐอเมริกา โดยไม่ใช้สติปัญญาของตัวเองในการบริหารเป็นบทเรียนราคาแพงสำหรับพลเอกประยุทธ์ ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
แคว้นแดนดินที่นี้ พื้นดินป่าร้าง หนาวแล้งดินร้าวลาง ท้อ จนใจเจียนขาดแล้ว พระองค์ทรงผ่านพบ น้ำพระทัยดึงน้ำทิพย์ ริบ โรยฟื้นดินดานแหล่งน้ำไม้งามเต็มป่าไม้ นำราชพาพ้นภัย ซึ้งพระคุณเย็นสิรา พระจอมคนแห่งฟ้า ทุกราชคือทุกใน พระไทย แม้ เจ็บหรือเหน็บหนาว หรือเหงื่อหยดย้อย ไม่เคยทอดถอนใจ ทุกลมหายใจแห่งรัก ไม่เคยจะหยุดพัก เพื่อปวงชนสุขล้น ทาง สุขใจ